ครับผมก็กลับมาพบกันอีกช่วงที่2เป็นช่วงของการศึกษาโหราศาสตร์ เป็นวิชาว่าด้วยของการโคจรของดวงดาวและเวลาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องธาตุทั้ง4คือดินน้ำลมไฟ เป็นแม่ธาตุธาตุใหญ่อยู่4ธาตุนะครับเพราะนั้น เราก็จะมาเกริ่นต่อนะครับแต่อย่างที่บอกว่ารายการของเราเป็นรายการเกี่ยวกับนานาพยากรณ์เพราะนั้นเราก็จึงนำศาสตร์แห่งการพยากรณ์มาศึกษาหาความรู้ กันด้วยนะครับก็เรียนรู้ใช่บ่าแบกหามอย่างที่บอกนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปการเรียนโหราศาสตร์นั้นจะไม่มีการข้ามขั้นตอนทุกอย่างต้องเป็น step ของมัน ถ้าข้ามเมื่อไหร่ก็ร่วงนะครับไปไม่รู้เรื่องหรอกนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนโหราศาสตร์นี่ไม่ยากอย่างที่คิดแล้วก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด โหราศาสตร์ไม่ใช่เป็นศาสตร์ที่ละพิสดารมันก็เป็นว่าเรื่องกฎแห่งธรรมชาติ ทางพุทธศาสนาเราก็บอกไปแล้วธรรมะก็คือธรรมชาติธรรมชาติก็คือสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในโลกนี้เพราะนั้นวิชาโหราศาสตร์คือว่าดวงดาวที่มันมีอยู่แล้วในโลกนี้นะครับได้นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับในการดำเนินวิถีชีวิตการรู้เรื่องเกี่ยวกับดวงดาวรู้เรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์มันก็สามารถให้ทำให้เราเนี่ยสามารถกำหนด เส้นทางของชีวิตของเราได้และเป็นที่ปรึกษาของคนรอบข้างก็ได้ นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เกริ่นไปอ้าวนี้เราก็มาพูด กันต่อนะครับจะเห็นว่าผมเขียนตำแหน่งเพิ่มขึ้นมานะครับเมื่อคราวที่แล้ว ราศีเมษเป็นไฟ นะครับแล้วก็มีน้ำคือราศีกรกฎแล้วก็มีลมอยู่ราศีตุลแล้วก็มีดินอยู่ราศีมังกร ราศีเขาจะเริ่มจากราศีเมษนะครับเมษแล้วก็ไล่ไปเมษพฤษภนะครับเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพูดง่ายๆก็คือ ไล่ตามเดือนนั่นเองเดือนตามระบบของเราก็คืออะไรเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะครับพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนานะครับ12เดือน ทีนี้ตามโหราศาสตร์เขาไม่ได้เรียกราศีเมษายนราศีพฤษภาคมมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเรียกตามฝรั่งมัน April April นะ April ก็คือเมษนั่นเองแต่จริงๆเขาดูตำแหน่งของ ดาวอาทิตย์ โคจรเข้าสู่ราศีต่างๆดาวอาทิตย์เขาบอกโคจร ราศีละประมาณ1เดือน นะ1เดือนก็คือที่เราใช้กันนะ30วันบ้าง31วันบ้าง29วัน28วันนะเขาบอกว่าคืออาทิตย์แต่จริงๆอ่ะอาทิตย์มันไม่ได้โคจรรอบเราโลกเราหลอกโคจรรอบดวงอาทิตย์นะแต่เราอยู่บนโลกไง เราไปมองที่ดวงอาทิตย์ก็เหมือนเราเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์แต่จริงๆอ่ะโลกเราหมุนรอบดวงอาทิตย์มัน เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ขึ้นสู่ราศีเมษเขาจึงเรียกว่า ราศีเมษาเดือนเมษายนวันที่13เขาจึงเรียกก็เข้าสู่ราศีเมษนะครับราศีเมษแล้วก็มาราศีพฤษภไฟนะครับแล้วก็มาเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นดิน นะครับไฟดินเพราะนั้นที่ผมเขียนไว้ไฟอยู่3ช่องนะครับคือไฟเมษแล้วก็มาไฟที่สิงห์แล้วก็ไฟที่ธนูก็หมายความว่า แต่ละธาตุจะมีอยู่3เขาเรียกว่ามี3ชั้น นะชั้นเอกชั้นเอกชั้นเอกก็คือแม่ธาตุชั้นโทชั้นโทชั้นที่2และชั้นตีชั้นที่3เอกโทตี แต่ทีนี้ ของเราเอามาใช้เอกแปลว่า1นะครับ1โทแปลว่า2นะครับตีแปลว่า3เป็นภาษาบาลี <coughs> นะครับเอกโทตีทีนี้ ของเราเนี่ยเอามาใช้กับยศทหารนี่แปลกไหม จ่าเอก มี3ขีด จ่าตีมีขีดเดียว <laughs> จ่าโทมี2ถูกแล้วอันนี้ถูก <laughs> ทีนี้จริงเอกจริงคำว่าเอกแปลว่ายิ่งใหญ่หรือหนึ่งนั่นเองคือหรือเป็นใหญ่เขาเลยให้เอกมี3ขีด กลับสลับด้านกัน คนจะแบ่งออกเป็น3ชั้น คนเกิดมานะครับยศจึงมีอะไรชั้นเอกชั้นโทชั้นตรีก็คือใครจะได้ยศสูงสุดนะครับก็คืออยู่แม่ธาตุแม่ธาตุนะแล้วชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3เขาถึงบอกว่าวาสนาคนเราจึงแบ่งออกเป็น3ชั้น ใครเกิดมาสูงสุดก็เป็นระดับนู่นเลย ผู้นำ ผัวแหยวผัวแหยวผัวแหยวคือผอ.ไงผอ.ผอ.เรียกผัวแหยวนะครับแล้วก็มาชั้นที่2รองที่2นี่รองผัวแหยวรองผัวแหยวรองผอ.แล้วก็มาชั้นที่3ผู้ช่วยรองผัวแหยวก็คือเป็นผู้ช่วยรองผอ.นั่นแหละ3ขั้น ถ้าเกิดมาวาสนาได้ตำแหน่งธาตุเด่นก็ได้เป็นผัวแหยวเป็นผอ.ถ้าวาสนาได้แค่ชั้นที่2ไม่ต้องดิ้นรนไปเป็นผัวแหยวยังไงก็ไม่ได้นะครับได้แค่รองผัวแหยวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเรารู้ตรงนี้ปุ๊บเราทำให้เราเนี่ยไม่ดิ้นรนในการที่จะไปแข่งเขา เขาเลยบอกว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้แข่งวาสนาแข่งไม่ได้เพราะวาสนามันไม่ให้ บางคนเถียงนะบางคนเถียงอะไรเขาบอกว่า คนเราเกิดมาถ้าไม่งอมืองอเท้าทำมาหากินยังไงก็ รวย ผมเถียงหัวชนฝาเลยทำไมหัวชนฝาเพราะหัวมันไม่มีผมแล้วหัวมันล้านนี่ไงชนจนหัวมันล้านไปเลย พ่อผมนี่เป็นคนล้านมากเลยพ่อบอกเฮ้ยคนเรานะถ้าทำมาหากินนะยังไงก็ไม่จน ดวงพ่อผมเกิดมาพับอะหากินจนอายุเกือบ70ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่มีที่ พ่อบอกกูยอมแพ้วาสนา พ่อเป็นคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่เที่ยว หากินตั้งแต่ เช้าถึงเช้าอ่ะมันหมายความว่าไงครับคือไม่มีเวลาหยุดพัก ที่บ้านจะเปลี่ยนก็เป็นกะ ละ7 ชั่วโมงผมนี่กะหัวค่ำ บ้านขายกาแฟโบราณใส่ถุงกาแฟน้ำคนผมไม่ชงกาแฟเก่งนะจ๊ะจะบอกให้ตอนนี้ชงไม่เป็นแล้วใช้3 in 1นะเพราะฉะนั้น จะเปลี่ยนผมจะขายช่วงแต่6 โมงเช้าไอ้6 โมงเย็นถึงตี 2นะครับแล้วก็เป็นหลับที่ห้องเรียนง่วงนอนหลับทุกวันแต่ก็ยังเรียนจบมาได้อาศัยว่าหัวเก่งหัวล้านเก่งนะก็เลยจบมานี่จะเห็นว่า พ่อบอกว่าทำมาหากินยังไงมันก็รวยผมบอกว่าดวงพ่อไม่ใช่ดวงรวย ดวงพ่อเป็นดวงลำบาก เพราะชีวิตของพ่อเกิดมาการเงินเสียหาย พ่อได้ทำมาหากินยังไงเงินก็ไม่เหลือครับจนหลังพ่อบอกกูยอมแพ้ว่ะเพราะนั้นใครที่บอกว่า กำหนดชีวิตของตัวเองได้ ผมเถียงแน่นอนถ้าคุณกำหนดได้คุณลองกำหนดเป็นนายกรัฐมนตรีให้ดูสิถ้าวาสนาคุณไม่เป็นยังไงคุณก็ไม่มีทางได้เป็น คุณบอกว่าทำแล้วรวยแล้วคุณทำไมไม่พูดถึงไอ้คนที่รวยแล้วซวยอ่ะทำธุรกิจแล้วเจ๊งอ่ะ ทั้งที่บอกเขาเก่งอ่ะเขาทำไมทำธุรกิจเจ๊งอ่ะ ทำไมเศรษฐกิจของประเทศทำไมไม่ให้มันรุ่งได้นะเมื่อคุณกำหนดได้ทำไมคุณกำหนดเศรษฐกิจประเทศให้มันด้อยลงด้อยลงตกลงอ่ะ นั่นคือวิบากกรรมของประเทศ ถามว่าเกิดจากอะไรเกิดจากคนครับคนในประเทศทำให้ประเทศมันลงประเทศมันไม่ได้ลงแต่คนทำให้มันลง เพราะนั้นกรรมมันเป็นตัวดาวมันเป็นตัวบอกกำหนดของกรรม กรรมที่เราทำมาดาวมันบอกว่าดาวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะคนโบราณเขาฉลาดไงจึงใช้การกำโคจรของดวงดาวเนี่ยเป็นตัวกำหนดการแก้ไขวิถีชีวิต ไอ้คนไม่เข้าใจเกิดอะไรนิดอะไรหน่อยก็เป็นไงฮะสะเดาะเคราะห์ครับ สะเดาะเคราะห์เพื่ออะไรฮะ หมอดูมันรวยไงสะเดาะกับหมอไงนะครับจริงๆอ่ะผมจะแก้โดยการหนึ่งคุณแก้ที่ตัวคุณก่อนเช่นดวงคุณอาภัพเรื่องคู่นะครับ อาภัพเรื่องอะไรดวงมันจะบอกเช่นปากไม่ดีชอบบ่นชอบว่าแฟนคุณก็แก้ดิฮะ ถามว่าแก้ได้ไหม พอเผลออีกก็เอาอีกอะด่าอีกแก อันนี้มันก็เป็นอย่างนี้สิทีนี้ปัญหาคุณมีปัญหาเรื่องคู่เพราะอะไรครับการเงินครับ ทีนี้อีกคนนึงเอาเงินไปผลาญไปเสียทำธุรกิจเจ๊งอย่างนี้มันก็ขัดทะเลาะกันสิเห็นไหมการแก้คุณก็ต้องแก้ตรงนี้ แต่นี้มันไม่แก้อย่างนั้นดิไปแก้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปอะไรอย่างงู้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนตรงนี้แต่อันนั้นมันเรื่องยาวเรื่องการแก้ดวงนะครับแต่เราต้องดูพื้นวิบากกรรมดวงเราก่อนเพราะฉะนั้นดวงอย่างที่ผมบอกแล้วว่านี่ครับเพราะฉะนั้นมาดูตำแหน่งของราศีที่เราพูดกันต่อ เพราะฉะนั้นราศีไฟนะครับไฟเนี่ยพวกนี้เราก็บอกแล้วหมายถึงที่ผมพูดไปไหมการกระตือรือร้นการดำเนินเพราะฉะนั้นเราต้องท่องก่อนการท่องง่ายๆคือไฟแล้วนับไป5ช่องจากตัวมันเองอะราศีเมษคือไฟ1มาพฤษภ2เมถุน3นะครับกรกฎ4แล้วก็มาสิงห์เป็น5มันจะเป็นรูปตีโกนเห็นไหมฮะตีโกนถึงของมันตีโกนเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาสามเหลี่ยมมาถึงเนี่ยสิงห์นับไป5ช่อง5ช่องนี่ มันก็จะเป็นลักษณะไฟธาตุเดียวกับมัน ทุกราศีน้ำ นับไป5ช่องนะครับช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4ช่องที่5ก็เป็นน้ำแล้วก็นับไปอีกตัวมันเอง1แล้วก็ไป2แล้วก็3แล้วก็4นะครับแล้วก็5ที่น้ำก็จะเป็นอีกตีโกนเหมือนกันก็คือไฟชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3น้ำชั้นที่1ที่2ที่3นะครับนี่คือตำแหน่งเพราะนั้นเราก็รู้แล้วราศีเมษนะครับมาพูด ราศีเมษนี่คือเป็นแม่ธาตุไฟ นะครับเราท่องอะไรเมษไฟสิงห์ก็ไฟ นะครับไม่ใช่สิงห์ขนองนาแต่เป็นสิงหาคม แล้วก็ราศีธนูราศีธนูเดือน ธันวาคมก็เป็นไฟแต่เป็นไฟชั้นที่3นะครับเพราะนั้นเราได้3แล้วส่วนธาตุดินจะเริ่มที่ราศีมังกร ราศีมังกรนี่ธาตุดิน แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยมาเรียนว่าใครเกิดในช่วงวันที่เท่าไหร่จะเป็นคนราศีธาตุอะไร